3 สิ่งที่คุณจะต้องมีถ้าหากว่าอยากทำออนไลน์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือคุณจะต้องมีมือถือ ซึ่งมือถือเนี่ยนาตาชามั่นใจเลยว่าทุกคนเนี่ยมีอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยไม่มีใครที่ไม่ใช้มือถือถูกไหมคะ อย่างที่2ค่ะ ก็คือคุณจะต้องมีแอปตัดต่อวิดีโอค่ะ ซึ่งสิ่งที่นาตาชาอยากจะแนะนำนะคะ คือคุณควรที่จะใช้แอปพลิเคชันที่มันไม่จ่ายเงินไม่เสียเงินในตอนแรกอะคือถ้าหากว่าคุณยังไม่มีรายได้จากออนไลน์ หรือว่ายังไม่มีรายได้จากช่องทางอื่นเนี่ยนาตาชาแนะนำเลยนะคะ ให้คุณใช้แอปพลิเคชันที่ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องจ่ายรายเดือน ไม่ต้องจ่ายรายปีคุณสามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ แล้วแอปพลิเคชันที่นาตาชาอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือแอป CapCut นั่นเองนะคะ CapCut เนี่ย คุณสามารถตัดลายน้ำออกไป ลบลายน้ำออกไปข้างหลังได้เลยนะคะ คือมันเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนสามารถใช้งานได้และมันใช้งานง่าย ๆด้วย และอย่างที่3นะคะที่คุณจะต้องมีในการทำออนไลน์ก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือถ้าคุณมีคลิปแล้วคุณมีโพสต์แล้ว แต่ว่าคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตน่ะ คุณลองคิดดูให้ดีนะคะ คุณจะอัปโหลดลงแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ยังไง คุณอัปโหลดลงไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตที่ดี ถูกไหมอินเทอร์เน็ตที่ดีเนี่ยมันสามารถทำให้ภาพของคุณเนี่ยคมชัดได้ โอเคไหมคะ3สิ่งนี้นาตาชาอยากให้คุณเนี่ยลองเอาไปใช้ในชีวิตของคุณดูนะคะ คุณสามารถทำเงินจากออนไลน์ได้ง่าย ๆ แล้วอย่าลืมติดตามนาตาชาได้ทาง Natasha_Inspire สอนผลิตเงินจากไอเดียค่ะ